ค่ะนะคะหลังจากที่เราประกอบนะคะชิ้นส่วนต่างๆของกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ ส่วนนี้นะคะอันนี้คือตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือตัวกระเป๋าชิ้นหลังซึ่งประกอบฝากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนขอบด้านข้างนะคะ รอการประกอบการเย็บนะคะ อันนี้นะคะอันนี้คือการเย็บด้านข้างนะคะ ค่ะซึ่งเราประกอบนะคะตัวคล้องห่วงนะคะ เพื่อรอสายสะพายนะคะอันนี้สองข้างนะคะโดยที่ประกอบห่างจากขอบตัวนี้มานะคะ อยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะโอเคนะคะหลังจากตัวนี้ปุ๊บนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการประกอบนะคะซิปนะคะ ฝากระเป๋าตัวนี้นะคะบนปากกระเป๋าใบใหญ่ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะเราสร้างแบบนะคะกรอบนะคะช่องใส่ซิปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะหลังจากที่เราสร้างแบบตัวนี้นะคะมาร์กหัวท้ายนะคะเจาะซิปนะคะโดยที่เวลาเราเจาะซิปเนี่ยนะคะเราใช้วิธีการเจาะแบบคู่นะคะ เจาะแบบจาก pattern นะคะ วัดข้างเดียวนะคะแล้วก็เจาะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปวาดหนังเนี่ยนะคะ ก็เอาชิ้นงานตัวนี้ไปวาดหนังมา1ชิ้นนะคะประกอบซิปนะคะแล้วก็ประกอบผ้าซับ ชิ้นนี้นะคะแล้วก็เย็บขอบสองข้างพร้อมกับผ้าซับนะคะซึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูอธิบายขั้นตอนการประกอบซิปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออันนี้นะคะ หลังจากที่เราประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะอันนี้ นะคะ โอเคนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะคะทากาวนะคะตัวนี้ประกอบมาด้านนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือกาวนะคะ แล้วก็เกลียนสำหรับการทากาวนะคะ ตัวนี้เราก็จะทากาวที่ผ้าซับนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบหนังด้วยนะคะที่สำคัญเราจะต้องมี กาวอยู่ชิดขอบหนังนะคะอันนี้ ตอนนี้เราทาด้านนี้ก่อนนะคะ ทาผ้าซับทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทาขอบหนังตัวนี้ด้วยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็รอพักหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าอันนี้แห้งแล้วนะคะให้นักศึกษาพลิกผ้าไปนะคะ ให้สุดกับฝีที่เราเย็บนะคะ อันนี้ นะคะอันนี้กดไปนะคะเสร็จแล้วค่อยกดมาด้านนี้นะคะสังเกตนะคะด้านนี้ เราทากาวนะคะแล้วก็พลิกผ้าตลบไปนะคะอันนี้ ส่วนผ้าซับส่วนที่เกินด้านนี้เดี๋ยวเราไปตัดออกนะคะให้ชิดขอบหนังนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราก็ทากาวนะคะ ทากาวด้านนี้ นะคะ ทากาวทั้งผ้าซับนะคะแล้วก็กรอบหนังนะคะอันนี้ ด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็รอแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ รู้ได้ยังไงว่ากาวแห้งนะคะ เอามือสัมผัสนะคะ แล้วไม่ติดขึ้นมานะคะ มันไม่เยิ้มนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกนะคะ ตลบผ้ากลับไปนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วค่อยมากดด้านนี้ กดริมด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษานะคะ ตัดผ้าซับส่วนที่เกินนะคะ ขอบด้านข้างตัวนี้ออกนะคะ โดยที่ อาจจะใช้คัตเตอร์นะคะ หรือกรรไกรได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่านักศึกษาถนัดอันไหนนะคะ สมมติว่าอันนี้ครูใช้ นะคะคัตเตอร์ตัดนะคะ ช่วยตัด ด้านนี้นะคะนี่ตัดไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้างตัดเช่นเดียวกันค่ะนะคะ นะคะ ส่วนด้านโค้ง ส่วนโค้งตัวนี้นะคะ ให้นักศึกษานะคะ ใช้กรรไกรช่วยนะคะ ตัดให้ชิดกับขอบนะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานนะคะ ผ้าซับส่วนที่เกินออกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ จากแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ กลายเป็นชิ้นงานตัวนี้นะคะ สังเกตเวลาเราประกอบซิปปุ๊บ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีผ้าซับอยู่ข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยสังเกตไหมคะ ตัวนี้ยังจะมีมันจะมีขอบซิปขอบผ้าซับอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดขอบตัวนี้ด้วยหนังนะคะ โดยที่จะใช้เศษหนังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปิดปุ๊บเนี่ย ให้นักศึกษานะคะ ปิด หนังนะคะ ตั้งแต่รอยนะคะ ขอบซิปตรงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นขอบซิปตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่แค่ส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่นักศึกษาจะต้อง ประกอบนะคะ ประกอบเข้ากับหนังนะคะ หัวท้าย ล็อกไว้นะคะอันนี้เพื่อจะเก็บรายละเอียดนะคะ ส่วนที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะ คือส่วนที่นักศึกษาต้องประกบหนังนะคะ สังเกตตัวนี้นะคะ เราจะประกบหนังนะคะ อันนี้ ทั้งสองด้านนะคะ ให้ชิดขอบส่วนโค้งของ ตัวโครงซิปตรงนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ นะคะ อันนี้ก็ประกบหนังนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะใช้หนังนะคะ ตัวนี้มาประกอบนะคะ สมมุติตอนนี้ครูใช้ เศษหนังนะคะที่เหลือนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ ด้านนี้นะคะ สมมติครูจะประกอบด้านนี้นักศึกษาก็ลองวางดูค่ะว่าตรงนี้ เราจะประกอบลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้พอไหมนะคะ ถ้าด้านนี้พอเนี่ยนักศึกษาก็ทากาวค่ะนะคะ สมมติว่าอันนี้เราจะ ติดประมาณนี้เราก็ทากาวนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งพอไหม พอนะคะแสดงว่าอันนี้สามารถประกอบได้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องทากาวนะคะ ทากาวหมดเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเวลาติดส่วนที่เกินเดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะคะอันนี้ ด้านนี้นะคะ อันนี้ครูจะตัดติด2ชิ้นนะคะเนื่องจากว่ามันพอแต่ถ้านักศึกษาท่านไหนที่แบบว่าเวลาประกอบออกมาปุ๊บเนี่ย มันติดข้างเดียวไม่พอนะคะ ด้านนี้เราก็ทาตั้งแต่ตรงนี้มานะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ทาเช่นเดียวกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนะคะว่าในกรณีที่ปลายด้านนี้เนี่ยเวลาประกอบกันปุ๊บเนี่ย ปกติแล้วหนังบางคนของนักศึกษาบางท่านอาจจะประกบแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะนิ่มเกินไปนะคะครูจะให้หนุนฟองน้ำนะคะส่วนปลายตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเก็บออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ทรงนะคะตอนนี้เดี๋ยวครูก็จะใช้ฟองน้ำช่วยนะคะตอนนี้ครูทากาวสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะส่วนที่เราจะต้องประกอบฟองน้ำนะคะเดี๋ยวครูวาดให้ดูว่า ฟองน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะห่างจากขอบ1สีโดยรอบนะคะอันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่ ครูแรงเงาเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ อันนี้คือส่วนที่ เราจะต้องประกอบฟองน้ำเข้าไปข้างในในกรณีที่หนังของนักศึกษาบางนะคะแล้วมันนิ่มเกินไปเนี่ยอย่างของครูเนี่ย มันจะนิ่มนะคะเนื่องจากว่าหนังครูบางนะคะครูก็จะประกอบฟองน้ำหัวท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะตัดฟองน้ำออกมาทั้งหมด2ชิ้นแล้วค่อยมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะก็อันนี้หลังจากที่เราทากาวเสร็จเนี่ย เราก็รอแห้งนะคะ ติดฟองน้ำเสร็จนะคะเราถึงจะมาประกอบตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไป ตัดฟองน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่ ตอนนี้นะคะครูวาดฟองน้ำนะคะอันนี้วาดฟองน้ำมาปุ๊บนะคะครูก็จะตัดตัวนี้ส่วนนี้ออกมานะคะ ก็คือตัดออกมาปุ๊บนะคะแล้วเราก็จะตัดให้มันเล็กลงนะคะโดยที่ห่างจากขอบ1สีโดยรอบนะคะอันนี้คือตัดเท่าแบบนะคะก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาวางออกมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเท่ากับแบบตัวนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราติดปุ๊บเนี่ยส่วนนี้ส่วนที่เลยออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นฟองน้ำโผล่ออกมาไม่สวยนะคะเราก็จะตัดออกจาก ขอบนะคะ1สีโดยรอบตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะสังเกตที่ครูวาดไหมคะ ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะต้องไปตัดออกนะคะ ตอนนี้ครูก็จะใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ แต่ว่าการตัดเนี่ยนักศึกษาสามารถใช้คัตเตอร์กรรไกรช่วยได้ค่ะนะคะ อันนี้ครูก็วาดออกนะคะตามที่ครูวาด1สีโดยรอบนะคะ พอได้1ชิ้นปุ๊บนะคะเนื่องจากว่าปลายของเราเนี่ย ห่างซิปนะคะมี2ฝั่ง เราจะต้องตัดตัวนี้2ชิ้นด้วยกันนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็เอาชิ้นที่เราตัดแล้วเนี่ยไปวาดนะคะ ชิ้นงานเพิ่มมาอีก1ชิ้นนะคะอันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาตัดเนี่ยเราตัดชิ้นเดียวก่อนเป็นแม่แบบก่อนนะคะเสร็จแล้วเราค่อยไปตัด นะคะ เราก็ตัดตัวนี้นะคะ แต่ถ้าหนังของใครที่ค่อนข้างอยู่ทรงแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ครูให้ดูในกรณีที่หนัง ไม่อยู่ทรงนะคะนิ่มเกินไปนะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะอันนี้โผล่ออกมานิดนึง นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทากาวนะคะเพื่อจะมาประกอบอยู่ลักษณะนี้ นะคะเสร็จแล้วค่อยประกอบหนังเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ทากาวนะคะ ด้านนี้เสร็จแล้วก็ทาด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ เพราะเมื่อกี้เราทากาว ปลายทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บนะคะ2ชิ้นด้วยกันนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะอันนี้ประกอบฝั่งนี้นี่ประกอบฝั่งนี้นะคะเสร็จแล้วเราค่อยประกอบเข้ากับ หนังนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็ประกอบเข้าไปนะคะโดยที่ห่างจากขอบตัวนี้1สีเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะก็ติด ตัวนี้ นะคะ ปลายอยู่สองฝั่ง นะคะนี้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราจะทากาวนะคะส่วนที่เป็น ฟองน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่เราทา ฝั่งเดียวใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะก็รอกาวแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาติดนะคะตามตำแหน่งนะคะเมื่อกี้ ก็ติดจากมุมนะคะเมื่อกี้จากแบบ นะคะ นี่ใช่ไหม มันก็จะเลยออกมานิดนึงนะคะมันจะอยู่ตรงขอบของเราเลย ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดสองข้างนี้เข้าไปนะคะเพื่อจะให้ตัวนี้ ดูมีมิตินิดหนึ่งนะคะอันนี้ อาจจะใช้ตัว ดินสอก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้มือกดริมสองข้างนะคะเพราะฉะนั้นเวลา ประกอบออกมาปุ๊บพวกนี้จะสวยนะคะสังเกตนะคะ เวลาเราประกอบฟองน้ำปุ๊บเนี่ยจะดู นูนนิดนึงนะคะ ได้สวยงามนะคะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปติดอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่า เมื่อกี้เราใช้ฝั่งนี้ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตัดนะคะให้มันเท่ากับกรอบหนังนะคะส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้เมื่อกี้ครู นะคะ กับด้านนี้นะคะ กดนะคะแล้วก็กดสองข้างเข้า นะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะ โอเคนะคะตอนนี้ อยู่สองฝั่งนะคะอันนี้นะคะเราก็ไปตัด หนังส่วนที่เกินออกนะคะอันนี้ โอเคนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็โค้งค่ะอันนี้เราใช้ส่วนโค้งเบอร์ 1ใช่ไหมคะเราสามารถใช้ตัวนี้โค้งได้นะคะในกรณีที่ตัวนี้นะคะ หรือนักศึกษาจะใช้ กรรไกรก็ได้ค่ะนะคะแล้วแต่เราถนัดนะคะ แต่ถ้าใครถนัดที่ใช้ส่วนโค้งพวกนี้ ตอนที่เราสร้างแบบเราใช้ส่วนโค้งพวกนี้ตัดนะคะเราก็ใช้ตัวนี้ตัดด้วยก็ได้นะคะอันนี้ นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราก็จะตัดนะคะ นะคะ ด้านนี้ก็ตัดนะคะให้ชิดกับขอบหนังอันนี้ นะคะ ด้านนี้หรือจะตัดด้านนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บเนี่ยจะต้องเท่ากับแบบนะคะ นะคะ นะคะเสร็จแล้วปลายตัวนี้นะคะ ใช้คัตเตอร์ใช้กรรไกรช่วยก็ได้ค่ะนะคะถ้าสมมติว่าตัวนี้เราไม่ใช้ ส่วนโค้งที่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะตัดให้มันชิดขอบตัวนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะต้องเท่ากับนะคะ เท่ากับแบบที่เราสร้างนะคะ อันนี้ก็ตัดนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราตัดตัวนี้เสร็จนะคะส่วนที่เราจะต้องตอกก่อนนะคะก็คือตัวนี้ ให้สาวตอกเย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะ ตัวนี้นะคะตอกเย็บเฉพาะส่วนนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ โอเคนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ก็ไปเย็บให้เรียบร้อยนะคะอันนี้นะคะโอเคนะคะอันนี้หลังจากที่ เราตัดชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปเย็บนะคะ ส่วนที่เป็นส่วนที่ปลายด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะปลายทั้งสองด้าน นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะส่วนที่โค้ง ที่เราเหลือไว้นะคะอันนี้นะคะส่วนโค้งพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปเย็บพร้อมกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ให้ตอกเย็บตัวนี้โผล่มานะคะ ตอกเย็บนะคะอันนี้ก็เย็บผ่านมานะ เย็บด้านนี้ นะคะ อันนี้ตอกจากข้างในนะคะข้างในออกมาหรือ ถ้านักศึกษาคิดว่าเวลาตอกจากข้างบนนะคะลงไปข้างใต้เนี่ยถ้ามันตรงกันก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีการตอกจากนี้ก็ได้ค่ะนะคะ สมมุติว่าหนังเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตอกปุ๊บเนี่ยเราก็จะห่างจากขอบตัวนี้18ถูกต้องไหมคะ จากขอบนะคะตอนนี้ครูก็จะตอกตัวนี้มา ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก็ห่างจากที่เป็นตัวรอยจากเหลี่ยมตัวนี้นะคะมานะคะสังเกตนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราจะต้อง ตอกเย็บนะคะก็คือด้านนี้ ถึงตรงนี้นะคะแล้วก็เย็บตัดตรงนี้นะคะด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ตอกด้านนี้นะคะเย็บ แล้วก็เย็บผ่านเส้นนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปตอกแล้วก็ เย็บชิ้นงานกันนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราประกอบด้านข้างนะคะที่เป็นตัวปลายนะคะหัวท้าย กรอบซิปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตอกเย็บนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการตอกเย็บนะคะลักษณะการตอกเย็บหัวท้ายนะคะ เย็บสองข้างนะคะด้านนี้นะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะตอกเย็บนะคะเพราะฉะนั้น หลังจากเย็บแล้วนะคะตัวนี้จะมีตัวนี้ประกบอยู่ข้างหลังนะคะ ด้านนี้นะคะ เย็บหัวท้ายนะคะจะใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังหรือเย็บ2เข็มก็ได้นะคะหรือจะเย็บแบบโซ่หรือวิธีการเย็บอื่นๆที่นักศึกษาถนัดนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการ ประกอบนะคะการประกอบซิป บน บนตัวกระเป๋านะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หลังจากที่ เราได้ชิ้นงานตัวนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานตัวนี้ประกอบเข้ากับตัว นะคะ ตัวกระเป๋าซึ่งเป็นกรอบซิปนะคะ ปากกระเป๋าใบใหญ่นะคะ นักศึกษาท่านไหนที่ทำถุงผ้านะคะ หลังจากที่นักศึกษาประกอบเหมือนครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะใส่ถุงผ้านะคะ สวมถุงผ้าเข้าไปนะคะ แล้วติดกาวขอบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบถุงผ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ย ในกรณีที่ ถุงผ้านะคะ ผ้าซับเกินออกจากขอบตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาตัดออกนะคะ ให้ชิดขอบนะคะ ให้เรียบ เพราะด้านนี้จะเป็นด้านที่เราโชว์นะคะ ส่วนใครที่ทาขอบก็ให้ทาขอบเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาประกอบชิ้นงานตัวนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนตัวนี้แล้วนะคะ คนที่ทาขอบเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะไปประกอบตัวนี้เนี่ย เราจะต้องทาขอบตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาประกอบเข้ากับตัว หัวท้ายที่เป็นตัวกรอบซิปตัวนี้นะคะ สองข้างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คือทานะคะ ทาขอบเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่นักศึกษาจะเอาชิ้นนี้นะคะ ประกอบเข้ากับตัวนี้เนี่ย จะต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถึงจะมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบซิปบนตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะ ก็คือฝากระเป๋า เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมาประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ